สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรกันบ้างครับ
น้ำขิงค่ะ
แอมค่ะ
เรียนอยู่คณะไหนครับ
คารุศาสตร์ค่ะ
ครุศาสตร์เหมือนกันค่ะ
อ๋อรอเรือชัดเจนนะครับ วันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นน้องเล่นไหมครับ
เล่นค่ะ
เล่น
ต้องเล่นแล้วแหละมาขนาดนี้ กติกานะครับมีอยู่ว่าพี่จะมีคำให้น้องห้าประโยคในหนึ่งนาทีเนี่ยให้น้องแข่งกันใครอ่านถูกต้องเร็วที่สุดชนะไปเลย น้องเป่ายิงชุบกันหน่อยเพราะว่ามีให้เลือกสองชุดหนึ่งสองสามโอเคน้องเลือกชุดไหนมีชุดหนึ่งกับชุดสอง
หนึ่งสองสาม
ชื่อสองก็ได้
ให้เลือกเลยว่าจะเล่นก่อนหรือว่าให้เพื่อนเล่นก่อน
แล้ว ให้เพื่อนเล่นก่อนค่ะ
ให้เพื่อนเล่นก่อน
มึงถามยาก
โอเคนี่
พูดภาษาไทยก่อนสิ
เดี๋ยวเราให้ดูของรางวัลกันก่อน อันนี้น้องรู้ไหมว่าคืออะไร
มันคือของหวานค่ะ
อ๋อใช่ถูกต้อง ถ้าใครชนะเอาของหวานไปเลย กินคนเดียวนะ ห้ามแบ่งนะ เออต้องชนะนะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยนะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
เช้าฟาดฝัดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เอ้ย
หมูหมึกกุ้งหมีตาสอยหอยยายสีหอยตาสีหมียายสอย
เก่งมาก
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู
เร็วเร็ว อุ้ย
เห็นหมูหันหูหนีหมีหันดู
เก่งมาก
หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดีควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควายค่ะ
อุ้ยหยุดเวลาเก่งมาก สมเป็นครูภาษาไทยจริงๆ โอเคของน้องเป็นชุดสองนะ โอเค
ขอไม่พร้อมได้ไหม
โอเค โอเคนะ เตรียมตัวนะหนึ่งสองสามเริ่มได้เลยครับ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำระนองระยองยะลา หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
เก่งมาก
อุ้ยตายแล้ว
เร็ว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 
อุ้ยประโยคนี้อีกแล้ว หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาฮะหมูหนี
เริ่มใหม่น้องเริ่มใหม่เริ่มสี่ใหม่เร็ว
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนี
มาไหม
หมีเห็นหมู
เออ
ฮะเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหันหมาหาฮะหมี
ผิดแล้ว เริ่มใหม่เร็วมาหันมามาหันมาเร็วมาหันมา
เร็วๆมาหันมาเร็ว
หมาหันมาหาหมูเห็นหูหมา
เร็วเร็ว
หูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมู เห็นหมูหันฮะ หูหนีหมีหันดู หมีหมาหาเห็นหมูหันหูดี
โอเค
ฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
และนี่คือสภาพของคนอ่านภาษาไทยไม่คล่องค่ะ
ตบมือให้ตัวเองหนะครับ เอมอบรางวัลให้ผู้ชนะก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอสัมภาษณ์เพิ่มเติมหน่อยครับ มาตลาด RN YARD บ่อยไหมครับ
บ่อยมากๆค่ะ
บ่อยมาก
บ่อยมากค่ะหมดตังค์เยอะแล้วค่ะ
ๆชอบซื้อเมนูอะไรกันครับ ในตลาด RN YARD
คือปกติแล้วพวกหนูไปเรื่อยมากเลยค่ะร้านไหนเห็นอะไรน่ากินพวกหนูก็วิ่งใส่หมดเลยค่ะ
โอเคกินทุกร้านเหมือนกัน
ต้อง ใช
ใช่ค่ะ
่
ฝากโปรโมทตลาดหน่อยครับแบบ
ของอร่อยเยอะค่ะมาเลยแล้วก็ของเล่นเยอะเสื้อผ้าเยอะค่ะเสื้อผ้าถูกเยอะก็มี
อาร์ตทอยหน้าจุ่มมากหมดไปหลายแสนแล้วเออ
ตลาด อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
สเกลแพนด้า
นี่น้องสกาวแพนด้าฝากเปิดวาร์ปหน่อยนะครับ
ไอ จี N X K X dot G I N G E R underscore A L E ค่ะ
ยาวมาก
L I N L underscore หกหก dot ค่ะ
คนที่แพ้พี่ลืมบอกว่ามีบทลงโทษน้องกลับมาก่อนแต่พี่จะไม่ทำลายน้องอย่างนั้นพี่จะให้เพื่อนน้องเป็นคนพา เทให้เองเดี๋ยวน้อง นิดเดียวไม่เยอะ แล้วแต่น้องเลยว่าน้องจะทาตรงไหนไม่ต้องหมดก็ได้
แบ่งมาหน่อย
โอเค
มึงจะบอกกูคืนไหมเนี่ย นี่ไงน้องน่าร
เออัทาแบบน่ารัก
กโอ้โห แย่งกันแบบน่ารักน่ารักเขาไม่รักน้องกระตุยนุ้ย
น่ารัก
อันนี้ก็ทาแขนจะได้แขนข
โอเค
อ่า
าวๆ
นะ
ยังขาวไม่พออีกเหรอ
ขาวมากตอนนี้เรืองแสงแล้ว
อ่ะ
โอเค
อ่ะ นี่อ่ะ
เออ ถูกต้อง
โอเค เอออ่ะ เหมือนพี่แพ้แหละเนาะ เกมก็จบแล้วนะครับคือผมแพ้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่โอเค bye bye กล้องหน่อยครับนะครับ
บ๊ายบายค่ะ